ไก่ชนเงินล้าน ถือเป็นสัตว์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองกับคนไทยมานานนับหลายพันปี บ้างก็เลี้ยงไก่ชนไว้ เพราะความสวยงามของมัน บ้างก็เลี้ยงไว้ฝึกฝนเพื่อนำมาต่อสู้กันโดยเฉพาะ ก่อนจะกลายมาเป็นเกมการพนันขันต่อจนถึงทุกวันนี้ แต่ไก่ชนแต่ละตัวต่างก็มีความสามารถและลักษณะพิเศษที่ต่างกันออกไป ส่งผลทำให้มีค่าตัวที่แตกต่างกันออกไปด้วย ดังนั้นในบทความนี้เราวิกิจะพาทุกท่านไปทัวร์ชมไก่ชนเงินล้านสุดดังแบบจุใจกันเลย จัดอันดับทำเนียบไก่ชนเงินล้านอันดับที่หนึ่งเจ้าหยกคีรี เป็นไก่ชนที่ชนะแชมป์สนามเทิดไทย ในราคา สามสิบสามจุดเจ็ด ล้าน เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยเจ้าหยกคีรี เป็นลูกพ่อของโกวาเซมฟาร์ม มังกรแดนใต้ของท่าน สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเสม ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ความสามารถและจุดเด่น เจ้าหยกคีรี เป็นไก่ชนเงินล้าน มีสายตาที่ว่องไวแม่นยำ ลำตัวโตตีเจ็บ และสามารถถอยขยับหลบหลีกคู่ต่อสู้ได้ดี ทำให้คู่ต่อสู้หาทางจับต้น ชนปลายได้ยาก อันดับที่สองเจ้าหางโฉงไก่ชนฟอร์มดี ลูกผสมสามสายพันธุ์ ระหว่างไทยบวกง่อนบวกก่อย ผู้ครองแชมป์ในสนามดีๆ อนัทชัย ในราคาเดิมพันรวมทั้งสิ้น ยี่สิบหกจุดสี่ ล้านบาท เมื่อวันอาทิตย์ที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเจ้าหางโฉงลงสนามแข่งทั้งหมด เจ็ด ไฟ และสามารถเอาชนะมาได้ทั้งหมด เจ็ด ไฟ ทำให้ไก่ชนตัวนี้มีความน่าสนใจ และน่าจับตามองต่อไปในอนาคต ห้ามคลาดสายตาความสามารถและจุดเด่น เจ้าหางโฉงถือว่าเป็นไก่ชนเงินล้านที่มีลีลาชั้นเชิงดี สายเข้าปีกทุบหรือกัดตีหลังโดยเฉพาะ วิธีนี้ทำให้คู่ต่อสู้ได้รับบาดเจ็บอย่างรวดเร็ว และพ่ายแพ้ไปในที่สุด อันดับที่สาม เจ้ามณีแดงไก่ชนเงินล้าน เจ้าของฉายาแข้งสั่งนอนเป็นไก่ชนสายพันธุ์ลาวปากอย โดยเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจ้ามณีแดงได้ลงแข่งขันในสนามเทิดไทย และสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ ด้วยเงินเดิมพันรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ล้านบาท น่าเสียดายที่ในปัจจุบันเจ้ามณีแดงได้ถูกปิดตำนานเป็นที่เรียบร้อยความสามารถและจุดเด่น เจ้ามณีแดง ไก่ชนที่เดินหาเข้าต่อสู้อย่างดุเดือด รวดเร็วตีรุนแรง และยังสามารถเข้ากัดบาดตีหลังถอนขน คู่ต่อสู้ได้อย่างมีชั้นเชิง นอกเหนือจากนี้ เจ้ามณีแดงยังเป็นไก่ชนที่มีลักษณะโดดเด่นหาได้ยากคือมี นิ้วเท้าที่คมกริบคล้ายพญาเหยี่ยว ไปจนถึงมีเกล็ดหน้าแข้งคล้ายเม็ดข้าวสารแถวเดียว ทำให้ใครหลายๆคนอยากได้ เจ้ามณีแดงไก่ชนเงินล้านตัวนี้ไปเป็นพ่อพันธุ์อันดับที่สี่เจ้าเทาแสนต่อเจ้าเทาแสนต่อ ไก่ชนน้ำดีเมืองเพชร ดีกรีไก่ชนซุ้มซามูไร คว้าแชมป์ รับเงินเดิมพันรวมทั้งสิ้น สิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาท เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ สนามมหาลาภ ปัจจุบันเจ้าเทาแสนต่อถูกค่ายต่อให้กับค่าย สุรศักดิ์ฟาร์มโคราชด้วยค่าตัว หนึ่งจุดห้า ล้านบาทอย่างเป็นทางการเรียบร้อยความสามารถและจุดเด่น เจ้าเทาแสนต่อเป็นไก่พันธุ์พม่าง่อน ซึ่งมีลักษณะเด่นคือ กระดูกแข็งแรงลาลีดี ตีเจ็บจี๊ด นอกจากนี้เจ้าเทาแสนต่อ ยังปากไว ฝากแผลคม ลงลึกมาแล้วหกไฟอันดับที่ห้าเจ้าพลายงามเจ้าพลายงาม ยอดไก่เงินล้านน้ำดีดีกรีเจ้าจอม คว้าชัยชนะจากสนามเทิดไทย ด้วยเงินเดิมพันรวมทั้งสิ้น สิบห้าจุดแปดสี่ ล้านบาท เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงแม้ว่าในอดีต เจ้าพลายงามจะเป็นไก่โนเนม ไม่มีชื่อเสียง แต่ในปัจจุบันเจ้าพลายงาม เป็นไก่ชนที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากตัวหนึ่งความสามารถและจุดเด่น เจ้าพลายงามเป็นไก่ชนฟอร์มดี หน้าแข้งแข็ง ตีเจ็บอันดับที่หกเจ้าเขาลือลั่นเจ้าเขาลือลั่น หรือเจ้าเยียเขาลือลั่น มีชื่อเดิมว่าน้องตุ้ม คว้าแชมป์จากสนามชนไก่มหาลาภโดยเงินเดิมพันรวมทั้งสิ้น สิบห้าจุดสี่ ล้านบาท เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากเดิมเจ้าเขาลือลั่น เป็นเพียงแค่ไก่ชนที่ฝึกซ้อมด้วยซุ้มไก่บ้านบ้านธรรมดาทั่วไป ก่อนจะมีแมวมอง ติดต่อขอซื้อตัวในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพื่อนำไปฝึกเป็นไก่ชน ลงแข่งตามสนามสนามโดยเฉพาะ และเคยทำสถิติชนะคู่ต่อสู้ได้ ในเวลาเพียง สิบเจ็ด นาที ถือเป็นการเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เร็วมากเลยทีเดียว ความสามารถและจุดเด่น เนื่องจากเจ้าเขาลือลั่นเป็นไก่ชนสายพม่า ทำให้ชอบเดินตีเข้าหาคู่ต่อสู้แบบรวดเดียวจบ และมีเชิงดีอันดับที่เจ็ดเจ้าเรือรบไก่ชนเงินล้าน ตัวสุดท้าย พลาดไม่ได้กับเจ้าเรือรบไก่ชนสายเลือดพม่างอน คว้าชัยชนะด้วยเงินเดิมพันรวมทั้งสิ้น สิบสามจุดห้า ล้านบาท จากสนามไก่เงินไก่ทองนะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเจ้าเรือรบ เป็นไก่ชนที่มีความน่าสนใจตรงที่สามารถเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้เกือบทุกตัวความสามารถและจุดเด่น เจ้าเรือรบไก่ชนเงินล้านตัวนี้ นับได้ว่าเป็นไก่ชนที่มีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อย เพราะเป็นไก่ชนที่เน้นตีลูกกระเดือกตีคอล่าง ตีหู ซึ่งแต่ละส่วนล้วนแต่เป็นจุดอ่อนจุดตายทั้งนั้น ไก่ชนตัวไหนก็ตามที่ขึ้นเวทีกับเจ้าเรือรบ มักมีสภาพที่ดูไม่ได้เกือบทุกตัว